ตลาดวัดเราสรพรรณขั้นเทพสาขา2หม้อเดือดแล้วนะคะ พร้อมที่จะหมูลงแล้วค่ะลูกค้า ร้อนๆเลยค่ะเลือกได้นะคะมีทุกอย่างเลือกได้ค่ะ ไส้ตันก็มีนะลูกค้าน่ากินอะไรค่ะวันนี้ มีกระเพาะมีปอดมีม้ามมีไส้ตันมีเป็นเนื้อ ทุกอย่างเลือกได้ค่ะเปื่อยดีค่ะลูกค้า จะเป็นไส้อ่อนมันจะเป็นไส้ตันมีปอด มีเนื้อมีม้ามมีเสียงจี มีทุกอย่างเลือกได้นะคะต้มแซ่บหมูค่ะ อันนี้จะเป็นกระเพาะค่ะลูกค้า อันนี้จะเป็นต้มแซ่บเนื้อมีทุกอย่างมีเอ็นแก้วขอบปากน้ำขอบดำขอบขาวริ้วขาวริ้วดำอันนี้จะมีไส้อ่อน มีเนื้อลาบด้วยนะคะสรพรรณขั้นเทพสาขา2ค่ะเลือกได้นะคะ ตลาดวัดเราค่ะสาขา2ค่ะ